Touring นะครับ ทีดีโปรไบต์ซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์ทั่วไทยนะครับ รับไม่อั้นนะ Touring นะ คันแรกนะครับ BMW R 1250 GSA ปี 2022 นะครับ เลขไมล์33,000 กิโล โทษทีครับ 39,000 กิโล คันนี้เปิดราคาอยู่ที่นะครับ 749,000 นะครับผมคันนี้คันที่ 2 ปี 2017 keyless quickshift มาแล้วจออนาล็อกนะครับผมเปิดราคาอยู่ที่นะครับ 499,000 นะครับผมคันนี้นะครับ คันนี้ปี 18.19 นะครับ เลขไมล์38,000 กิโล เปิดราคาอยู่ที่นะครับ 499,000 บาทนะครับผมอีกคันมา One of Celebration 100 ตัว100 ปีของ BMW นะครับนะฮะคันนี้เลขไมล์16,000 กิโล เจ้าของมือเดียวออกห้างนะครับ รถสวยมากๆนะครับ พร้อมใช้งานสุดๆ เปิดราคาอยู่ที่ 469,000 บาทนะครับ นี่ครับ 3 ล้อไนเคนนะครับ หายากแต่เราหาได้นะฮะ มีไม่ถึง 20 คันในไทยนะ คันนี้เลขไมล์712 กิโลนะครับ ปี 2020 เจ้าของมือเดียวออกห้างดูแลดีมากๆนะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 489,000 บาท ถัดมาอีกคันหนึ่งนะครับ NT 1,100 ปี 2022 48,000 กิโลนะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นนะครับ สุดท้าย ท้ายสุด โหดจัดนะครับเบสพัน RR นะครับ พี่ฉลามของเราปี 2019 นะครับ เลขไมล์7,000 กิโลเท่านั้นนะครับ คันนี้ของแต่งจัดเต็มดูได้เลยนะฮะ ไม่ต้องสาธยายนะครับ ไม่มีตรงไหนแล้วฮะที่ยังไม่แต่งนะครับ คันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่นะครับ 599,000 บาทเท่านั้น อีกครั้งนะครับ 599,000 บาทเท่านั้นนะครับผมฟังเสียงกันหน่อย มาเป็นไงครับหล่อๆลั่นๆอย่างนี้นะครับนะใครมีใครอยากซื้อใครอยากขายนะครับ ทักเข้ามานะครับ โทรเข้ามานะครับ 0960713989 yos1327 สำหรับ ID ไลน์ของผม TD Pro Bike นะครับ ชื่อนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน สวัสดีครับ